ปัจฉิมโอวาทหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ป่วยคราวนี้เป็นครั้งสุดท้ายของเราจะไม่มีวันหาย ยาจากเทวดามาก็ไม่หายถึงวาระของมันแล้ว มันจะค่อยเป็นค่อยไปของมันอย่างนี้ไม่ตายง่ายนะเป็นโรคทรมานเขาเรียกว่าโรคคนแก่ จะเอายาเทวดามาใส่ก็ไม่หาย ตายโดยถ่ายเดียว องค์หลวงตาเมตตานำธาตุขันธ์ขององค์ท่านออกแสดงธรรมเป็นเทศกันสำคัญที่สุด เข้มข้นที่สุดและวิกฤตที่สุด เทศกันนี้จะติดหูติดตาและสะเทือนจิตสะเทือนใจแก่บรรดาลูกศิษย์ลูกหาตลอดไป ท่ามกลางความอาลัยอาวรณ์และความโศกเศร้าสุดพรรณนา ถึงความสูญเสียพระมหาเถระผู้ทรงคุณธรรมทรงคุณูปการใหญ่หลวงแก่ประเทศชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ท่านได้มอบมรดกธรรมล้ำค่าที่สำคัญยิ่งอันได้แก่ปฏิปทาเครื่องดำเนินไปสู่ความบริสุทธิ์วิมุตติหลุดพ้นสืบสานอริยประเพณีอริยวงศ์ได้อย่างหมดจดงดงามตั้งแต่เบื้องต้นจวบจนวาระสุดท้ายการเกิดในคราวนี้เป็นการเกิดครั้งสุดท้าย การบวชคราวนี้ก็เป็นการบวชครั้งสุดท้าย การตายในคราวนี้ก็เป็นการตายครั้งสุดท้ายเช่นกัน องค์ท่านกล่าวยืนยันในเรื่องนี้ด้วยความอาจหาญว่า เราจะทำประโยชน์ให้โลกเต็มกำลังความสามารถของเรา จนกระทั่งถึงวาระสุดท้ายแห่งการตายของเรา เพราะการตายของเรานั้นจะเป็นการตายในครั้งสุดท้ายครั้งนี้ครั้งเดียวเท่านั้น เราจะไม่กลับมาเกิดอีกแล้ว ในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรท่านแสดงไว้ว่า ญาณัญจะปนะเมทัสนัง อุปทาธิอกุปปาเมวิมุตติ อายมันติมาชาตินัตถิธานิปุนัพพโว ความรู้ความเห็นอันล้ำลึกประเสริฐสุดได้เกิดขึ้นกับเราแล้วความหลุดพ้นจากกิเลสวัฏวนความเกิดตายนี้ไม่มีการกำเริบแล้ว ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเรา ตั้งแต่บัดนี้ต่อไป เราจะไม่กลับมาเกิดอีกแล้ว จึงเป็นการสมควรที่พุทธศาสนิกชนและอนุชนรุ่นหลังจากภาคภูมิใจและน้อมนำองค์ท่านมาเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิต แสดงการเทิดทูนบูชาตอบแทนพระคุณอย่างไม่มีวันจืดจางด้วยการปฏิบัติฝึกหัดตนให้อยู่ในโอวาทคำสอน จึงจะสมเจตนาขององค์หลวงตาที่ตั้งใจมอบมรดกธรรมอันทรงค่าทั้งหลายไว้เป็นเข็มทิศทางเดินที่ถูกต้องแก่โลกให้ก้าวเดินตามเพื่อความพ้นทุกข์โดยสิ้นเชิงตลอดกาล ลวดลายนิพพาน สอุปาทิเศษนิพพานใจเป็นนิพพานแล้วแต่ยังครองธาตุครองขันธ์อยู่นี่เรียกว่าสอุปาทิเศษนิพพาน คือยังรับผิดชอบในธาตุในขันธ์อยู่ อนุปาทิเศษนิพพานธาตุขันธ์สลายไปแล้วนั้นเป็นธรรมธาตุคือนิพพานล้วนๆ สมมุติไม่มีเลยให้รับผิดชอบไม่มี ขันธ์เป็นสมมุติให้รับผิดชอบ ถึงท่านไม่ติดก็ตามก็รับผิดชอบเป็นสัญชาตญาณอันหนึ่ง จะตายแบบไหนท่าไหนจะยืนตายเดินตายนั่งตายนอนตายไม่มีปัญหา เพราะเป็นเรื่องอาการของสมมุติต่างหาก เพราะฉะนั้นเราจึงได้เชื่อที่ว่าพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นท่านว่าท่านพิจารณาเห็นพระอรหันต์มาแสดงท่านิพพานให้ดู บางองค์เดินจงกรมนิพพานให้ดู บางองค์นั่งนิพพานให้ดู บางองค์นอนนิพพานให้ดู บางองค์ยืนนิพพานให้ดู ท่านว่าทำอะไรก็จะเป็นอะไร เมื่อผ่านจากสมมุติไปหมดแล้วอยู่เหนือสมมุติแล้วทุกขเวทนาเหนือจิตดวงบริสุทธิ์นั้นได้อย่างไร ความบริสุทธิ์ของจิตเหนือสิ่งเหล่านี้อยู่แล้วเพียงอาการของขันธ์ที่แสดงต่อกัน คือทุกขเวทนากับขันธ์เป็นสมมุติด้วยกันมันแสดงต่อกัน ท่านจึงสามารถเดินจงกรมนิพพานได้อย่างสบาย เมื่อหมดกำลังแล้วก็ยุบยอบลงตรงนั้นเลยยืนก็เหมือนกัน เมื่อหมดกำลังแล้วก็ยุบยอบลงตรงนั้นไม่ได้ล้มแบบทั้งหงายทั้งอะไรอย่างนี้ให้ดู ยอบลงอย่างนี้เลย นั่งก็เหมือนกันเอนแล้วก็ค่อยๆลงค่อยอ่อนลงไป นั่งนิพพานและเวลายืนนิพพานก็เหมือนกัน ยอบลงไปแล้วก็ค่อยล้มไปธรรมดาธรรมดา เดินก็เหมือนกันพอถึงที่นั้นแล้ว ก็หยุดกึกก็นั่ง คือเหมือนปุยนุ่นท่านว่าอย่างนั้นนะอ่อนนิ่ม อาการของท่านขณะที่ท่านปลงขันนิพพานในท่าต่างๆนั้นเหมือนปุยนุ่นอ่อนนิ่มไปเลย ไม่มีอากัปกิริยาที่เป็นเหมือนโลกที่ว่าทุรนทุรายหรือระส่ำระสาย จะเอาอะไรมาระส่ำระสายลงจิตขนาดนั้นแล้ว เราเชื่อ 100% เพราะเหล่านี้ไม่มีปัญหาอะไรที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับความบริสุทธิ์นั้นได้ อย่างพระพุทธเจ้าปรินิพพานก่อนจะเข้าปรินิพพานทรงเข้าสมาธิสมาบัติมีปฐมฌานเป็นต้น นั้นท่านทรงแสดงลวดลายให้สมกับความเป็นศาสดาของโลกต่างหาก ตามพระอัธยาศัยของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่ทำเพื่อจะแก้กิเลสหรือชำระกิเลส หรือจะต่อสู้กิเลสในขณะตายหรือในขณะนิพพานหาไม่ ขนาดเป็นศาสดาเอกของโลก ทำไมขณะที่จะนิพพานจะไม่วางลวดลายของศาสดาไว้เป็นวาระสุดท้ายมีอย่างหรือ ต้องวางเราเห็นอย่างนั้นเราเชื่ออย่างนั้น ส่วนพระอรหันต์ทั้งหลายท่านถนัดทางใดท่านก็นิพพานของท่านตามแบบหรือความตามความถนัดของท่าน คำว่าสมาธิสมาบัติเป็นไปตามรายของบุคคลแต่ละบุคคล เป็นไปตามพระอรหันต์แต่ละประเภท ไม่ว่าเป็นประเภทใด มีความถนัดอย่างไหนก็นิพพานในท่าถนัดของท่านสะดวกสบาย พระพุทธเจ้าทรงเสด็จเข้าฌานสมาธิสมาบัติและปรินิพพานไปในท่าสมาธิสมาบัตินั้น นั่นเป็นลวดลายของศาสดาผู้เป็นครูเอกของโลกไม่ทิ้งลวดลาย ตั้งแต่ขณะตรัสรู้แล้วสั่งสอนโลกจะด้วยพระอาการใดที่แสดงออก ไม่เคยลดละแห่งความเป็นศาสดาเลย สัตว์โลกจะยึดได้ทุกพระอาการที่ทรงเคลื่อนไหว เพราะเป็นศาสดาโดยสมบูรณ์ทุกๆอาการ เพราะฉะนั้นวาระสุดท้ายที่พระองค์จะปรินิพพาน พระองค์ต้องแสดงให้เต็มลวดลายของศาสดาเอกในวาระสุดท้าย การปฏิบัติต่อพระสรีระสังขารขององค์หลวงตา ภายหลังองค์หลวงตาดับขันธ์เข้าสู่พระนิพพาน สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงโทรศัพท์กราบบังคมทูลสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ให้ทรงทราบในขณะนั้นทันที เพราะทรงคอยติดตามสอบถามอาการอาพาธของหลวงตา จากทูลกระหม่อมเจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์อย่างต่อเนื่องตลอดมา จากนั้นแพทย์และบุรุษพยาบาลได้ช่วยกันถอดที่ช่วยหายใจออกจากองค์ท่าน เสียงเครื่องช่วยหายใจดับลงพระอาจารย์สุชินเปิดประตูบอกญาติโยมที่อยู่ด้านนอกว่า หลวงตาเสด็จสู่พระนิพพานแล้ว ทันใดนั้นน้ำตาแห่งความพลัดพรากจากบุคคลผู้เป็นที่รัก จากครูบาอาจารย์ผู้เป็นที่พึ่งและจากสมณะผู้เป็นเนื้อนาบุญสูงสุดของเหล่าศิษย์ทั้งหลาย ต่างไหลนองหน้า เสียงร้องไห้แม้ไม่ดัง หากได้ยินชัดเจนกระจายทั่วบริเวณ หัวใจทุกดวงทุกระทมด้วยความอาลัยอาวรณ์สงสารตนเองต้องกลายเป็นศิษย์กำพร้าไร้ที่พึ่งพิงอันอบอุ่น บัดนี้องค์หลวงตาผู้เป็นทั้งพ่อแม่และครูบาอาจารย์เป็นร่มโพร่มไทรใหญ่แก่วงกรรมฐานได้ถึงการจากไปอย่างไม่มีวันหวนกลับคืนมา